5 วิธีมีเงินล้านแรกได้ก่อนอายุ 30 ส่วนใครที่มีเงินล้านแรกไปแล้วนะคะ จะมีล้านที่ 2 3 4 ก็ไม่ใช่เรื่องยากค่ะ ข้อแรกเก็บเงินค่ะ ถ้าวันนี้คุณอายุ 20 ปี แปลว่าคุณมีเวลาถึง 10 ปีด้วยกันค่ะ ที่จะเก็บเงิน 1 ล้านบาท ถ้าเรานำ1ล้านบาทมาหารเฉลี่ยเป็นรายเดือน คุณก็แค่เก็บเพียงเดือนละ 8,333 บาท หรือแค่เพียงวันละ 275 บาทเท่านั้น จะเห็นว่าไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ข้อ 2 สร้างนิสัยแบบคนมีเงินค่ะ คนมีเงินจะทำบัญชีรายรับรายจ่าย การทำบัญชีนั้นจะทำให้เราสร้างนิสัยในการเพิ่มรายได้ และควบคุมค่าใช้จ่ายค่ะ การสร้างวินัยในการออมเงินจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีเงินสะสมเพิ่มขึ้น เมื่อเรามีรายได้ค่ะ อันดับแรกเราต้องลบเงินออมก่อน เหลือเท่าไหร่ถึงจะใช้จ่ายนะคะ แต่สิ่งที่คนส่วนใหญ่ทำก็คือ มีรายได้และเอาไปใช้จ่ายก่อน เหลือเท่าไหร่แล้วค่อยไปออม ซึ่งแน่นอนที่สุดค่ะ คนส่วนใหญ่ก็คือไม่ค่อยเหลือเงินที่จะไปออมนั่นเองค่ะ ดังนั้นวินัยที่ถูกต้องคือต้องมีรายได้ หักเงินออมก่อน เหลือเท่าไหร่ถึงค่อยไปใช้จ่ายนะคะ ข้อ 3 ลงทุนกับความรู้ค่ะ รายได้กับความรู้เป็นสิ่งที่สัมพันธ์กันเสมอค่ะ วันนี้ที่คุณมาถึงจุดนี้ได้ก็เพราะคุณมีความรู้เดิมใช่ไหมคะ แต่ถ้าคุณอยากที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้น นั่นแปลว่าคุณต้องลงทุนในความรู้ค่ะ ให้คุณมีความรู้มากขึ้นกว่านี้ คุณก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นมากกว่านี้ค่ะ ข้อ 4 คือการหารายได้เสริม แน่นอนที่สุดค่ะ ในช่วงระยะเวลา 10 ปี เพียงแค่คุณออมเงินวันละ 275 บาท คุณก็จะสามารถเก็บเงินได้ 1 ล้านแน่ๆ แต่ถ้าคุณอยากมีเงินล้านเร็วๆ คุณก็เพียงแค่หารายได้เสริมค่ะ การลงทุนคือตัวช่วยค่ะ ที่เข้ามาทดเวลาแทนเราทำให้เรามีเงินล้านได้เร็วขึ้นมากกว่าเดิม การลงทุนก็จะมีทั้งการลงทุนประเภทที่เสี่ยงน้อย ไปจนถึงการลงทุนประเภทที่เสี่ยงมาก เสี่ยงน้อยสุดทุกคนเข้าใจและคุ้นเคยดีค่ะ ก็คือการฝากเงินในธนาคารนะคะ แต่ว่าก็ได้ดอกเบี้ยเพียงแค่ 0.ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเปอร์เซ็นต์เท่านั้น หรือจะเลือกลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลนะคะ ก็จะให้ผลตอบแทนประมาณ 1 2 หรือ 3% ค่ะ การที่เพิ่มความเสี่ยงขึ้นมาในอีกระดับหนึ่งค่ะ ก็คือการซื้อกองทุนก็จะมีระดับความเสี่ยงที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับว่ากองทุนนี้นำเงินเรานะคะ ไปลงทุนในทรัพย์สินประเภทอะไร เช่น กองทุนรวมที่นำเงินของเรานะคะ ไปลงทุนในหุ้น ในทองคำในน้ำมัน ในกองทุนต่างประเทศ ในหุ้นต่างประเทศ หรือในหุ้นในประเทศไทยเอง ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ การลงทุนในทรัพย์สินที่แตกต่างกัน ก็จะให้ระดับความเสี่ยงที่แตกต่างกันไปด้วยนะคะ